ก็คือน้องอ่ะขอยาแก้แพ้ซีกินอ่ะวันนั้นอ่ะเออเพราะว่าน้องไม่รู้ว่าบ้านเรามีหมาคือน้องแพ้หมา
แพ้ขน
แพ้ขนหมา
ขอบคุณที่คอยอยู่ด้วยกันมาตลอด กอดคอกันเข้าบ้านมาด้วยกัน เดี๋ยวกูช่วยปกป้องมึงจากหมาหมาเองนะ แค่นี้แหละไม่พูดอะไรเยอะรู้ๆกันอยู่รักมึงนะเจมีไนน์
บอกเธอที่ฉันทำอย่างนั้นเพราะฉันนั้นเต็มใจให้เธอ อยู่ตรงนี้ใกล้ๆเธอเสมอ ไม่ว่าจะวันใดก็ตาม อยากจะคอยดูแลและห่วงใยเพื่อเธอฉันทำได้ทุกอย่าง
อย่าลืมไปดูไลฟ์กันด้วย เข้าใจไหม
แค่ ได้เห็นว่าเธอเป็นสุขใจ แค่นี้ก็มากพอกับใจของฉัน เพียงแค่เธอ รับมันไป ความหวังดีจากฉัน ไม่อาจจะหยุดคำสั่งของหัวใจ ที่สั่งให้ทำเพื่อเธอเรื่อยไป และฉันเองก็ฝืนไม่ไหว กับความจริงในใจตัวเองไม่อาจจะขัดคำสั่งของหัวใจ ที่สั่งให้ฉันต้องรักและทุ่มเทใจ ให้อย่างนี้ไม่ต้องมีใครเข้าใจ หัวใจสั่งให้รักเธอ